เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเขาโยกยิงเนี่ยทำไมมันเร็วจังเลย เรายิงเขาไม่โดนเลยเขาทำกันอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับผม
เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นไงเสียงหล่อไหมเออเสียงหล่อขึ้นกว่าเดิมไหมครับคือวันนี้เนี่ยผมได้ทำการตั้งค่าไมค์ใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเฮ้ยอันเก่าหรือว่าอันใหม่เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็มาอยู่ใน training นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการเอ่อการโยกนะครับว่าเฮ้ยเวลาเขาโยกซ้ายโยกขวาเนี่ย step โยกเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาโยกเร็วจังเลยบางคนที่แบบโอ้โหผมยิงตามไม่ทันเลยพี่เฮ้ยทำไมเขาเร็วจังเลยผมแบบยิงไม่ได้เลยคือต้องบอกก่อนแล้วครับว่าคนที่โยกเร็วๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับแผนปุ่มที่สามหรือเปล่านะฮะแต่แผนที่หนึ่งเนี่ยผมว่าผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะคนที่เล่นแผนที่หนึ่งแล้วก็โยกเร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตั้งที่เราถนัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนหนึ่งหรือว่าแผนสองแผนสามเนี่ยให้เอาที่เราถนัดไปก่อนนะครับอ่ะโอเคผมไม่อยากเจาะลึกนั่นแหละประเด็นแล้วก็วิธีการโยกเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีวิธีการโยกง่ายๆครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามกันนะครับผมก็คืออ่าในการโยกเนี่ยหลายๆคนนะครับดูปุ่มเดินผมนะดูที่ปุ่มเดินผมนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาจะโยกกันแบบนี้ครับนี่นี่เห็นไหมเขาจะโยกเร็วนะครับเห็นไหม ใช่ไหมครับมันจะดูเร็วในมุมมองของเรานะแต่ถ้าเป็นในมุมมองของศัตรูเนี่ยจะช้านะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนเลยนะมันจะอยู่กับที่ครับเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเห็นไหมมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับ มันอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็เออถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าให้โยกประมาณนี้ครับนี่นี่เห็นไหมออกช้าๆนิดนึงครับช้ากว่าเดิมนะนี่ให้โยกแบบนี้ครับ โยกแบบนี้อ่า นี่ครับคือเนี่ยมันจะเร็วนะครับถ้าในมุมมองศัตรูอ่ะจะดูเร็วมากนะครับแล้วก็เสริมความโหดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือการกดนั่งครับแต่ในที่นี้ในการกดนั่งผมอันนี้จะเป็นสูตรของผมเองนะครับแล้วก็เป็นสูตรของผมเองนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอดนะครับก็คือกดนั่งเบิ้ลสองครั้งนะครับนี่ย่อๆแบบนี้ประมาณนี้อันนี้นี่ครับคือเวลาผมจะย่อเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เป็นแบบนี้ครับนี่คือโยกขวาย่อๆโยกซ้ายย่อๆมันจะเป็นแบบนี้ฮะถ้าจะเร็วนะนี่ เห็นไหม เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะคือถ้าในมุมมองของเราเนี่ยเฮ้ยอาจจะดูช้าอุ้ยไม่มีอะไรเลยมันดูช้ามากมันดูแบบดูนุบมากเลยดูแบบกากมากเลยดูช้ามากเลยแต่ผมจะมีอีกมุมมองหนึ่งให้ดูครับก็คือคนที่โดนยิงฮะแล้วคนที่โดน step นี้เข้าไปนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าอาจจะถึงขั้นเปลี่ยนความคิดกันไปเลยนะครับว่าเฮ้ยคนที่โยกแบบนี้เดินช้าๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหเล่นช้ามากเลยดูไม่มีอะไรเลยแต่เราต้องไปลองดูในมุมมองที่คนที่โดนยิงจริงๆครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผมอ่ะเดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือเวลาผมให้โยกเนี่ยก็คือโยกขวาย้ำๆโยกขวาย้ำๆโยกซ้ายย้ำๆครับคือในช่วงกลางที่โยกอย่างนี้นะคือเราจะยืนนะครับผมเห็นจะเป็นอย่างนี้นี่เลย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเร็วมากๆเลยนะนี่ นี่ครับถ้าทำเร็วๆก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อ่ะไปอ่ะโอเคเดี๋ยวผมว่าตัดไปตอนที่ผมใช้จริงเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม
No mercy! Enemy down! Thing! Dead!
อืมโอเค
Killed!
เห็นไหม คือแบบโคตรเร็ว
Cover me! Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Enemy down!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.